อืม
นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาแล้วไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอันเออ
ก็มันบ้านหลักแรกเออ
คุณผู้หญิงมันเยอะดิคะน้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะเน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานไงคนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลยนี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมดไป ค่ะคุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า
ปะเนี่ย
ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ครับ อืม ดูแล
ไอ้นอก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
สารบัญเดี๋ยวนี้ อยู่ตรงนั้นใจเย็นฟังเขาก่อนอธิบายไหน
หยุดฟังเขา ก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก็อย่ามาเชื่อมันนะ
อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ยมันโกหก
ทำอะไรอยู่
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก็ยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนาย สองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงยิ่งกว่าเสียใจของแพทวงเคลียอยู่นี่เอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนบังคับปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิ ไป
ไปเออไปก็ได้
ไปก็ได้
ไป
อืมชอบเพลงแบบ เคยฟัง อืม อืม
หยุดนะ
ผมโอเคโอเคโอเค
มาหลบหลังผมครับป้า
ผมไม่
คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
คุณเอกคะ ก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ย จะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบนี้เหรอ ผิง
ทำได้เพียง
คุณต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอ่ะ คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้ฮะ
สิ่งของ
คุณเอกคะ ที่ผิงทำอยู่เนี่ย เพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
อย่ามาแก้ตัว
ครับ
เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้ายร่างกายคนชรา
บอกได้เลยว่า
แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
หนู ก็แค่
อืม
จำไว้นะผิง
อืม
คนที่เนื้อตัวสกปรก
ตัวอย่างต่อไปเพราะ
มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่าคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ
รัก
และผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอก คุณเอกทำอย่างนี้กับผิงไม่ได้นะคะ
อื ม
ถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ผมไล่คุณออก นี่
ครับ
ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับ ข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา คุณก็รู้นี่ผิงว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมด
กฤษโน ครับพี่
ผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
ไปก็ได้ครับ
อย่าแจ้งตำรวจนะคะคุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ
จิ้ม
ผิงไปก็ได้ค่ะ
เชิญ
ครับ ครับผมอืม ครับผม
เมื่อมีโอกาสและมีงานให้ทำ ควรเต็มใจทำ โดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใด
เพลงเศร้าหนักๆก็เอ่ย
ไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอ
ลบลบ
ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่
อืม
มีความขยันซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ขับรถยังไงม้าไม่
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร